สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ วันนี้นำเสนอต้น หมากเล็กหมากน้อย หรือว่าต้นอีแปะ หรือว่าตามร้านขายต้นไม้เขาเรียกต้นมั่งคั่ง เป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่มขนาดเล็ก เนื้อไม้เปราะ มักเป็นโพรง แต่จะมีลักษณะที่ว่าคล้ายๆต้นไม้โบราณ คือจะมีภูพรอยู่ ตามโคนต้น แล้วก็ต้นมักเป็นโพรง เนี่ยครับ ต้นก็มักจะเป็นโพรงแบบนี้ครับ ส่วนกระเถานี่คือน่าจะเป็นกระเถาคันแดง จะมีรากอากาศอยู่ด้วย เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นลักษณะใบของต้นหมากเล็กหมากน้อยครับ นักขุดไม้ล้อมเขาจะนิยมขุด เอาไปทำไม้ดัดประดับ ตามสวนนะครับ หรือว่าเอาไปทำซากให้ไม้อื่นเกาะ ไม้เลื้อยเช่นประเภทพลูหรือว่าพลูด่างเนี่ย เอาต้นอันนี้เอาไปท ซากให้เกาะ เนี่ยลำต้นก็จะเป็นภูพรแบบนี้ครับ คล้ายๆต้นไม้โบราณ จึงเป็นที่นิยมของ นักปลูกไม้ประดับทั้งหลายครับ ก็ไม่รู้ว่าเขายืนต้นอยู่ได้ยังไงนะครับ เป็นโพรงรอบไปหมดเลยครับ ถึงเวลาออกลูกก็จะออกลูกเป็นเม็ดขนาดเม็ดพุทราเล็กๆครับ สีเขียวแข็ง ก็ไม่เคยเห็นพวก กระแตกระรอกอะไรมากินเลยครับ แต่สัตว์เลี้ยงเช่น แพะเนี่ยอาจจะชอบกินเพราะว่าช่องนายฮ้อยเขาบอกว่า แพะชอบกินมากลูกอีแปะนะครับ ครับก็เก็บบันทึก เป็นคลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ ต้นไม้เรื่องราวสารพันของป่านำมาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆ ได้ดูได้ชมกันครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ